ไง ว้าวมีคนเล่นแบบเดทเร็วกี่คนสี่คนเร็ว หนักจัด แบบแบบฟอร์เซียนอัปเดตเนี่ยโอ้ ไปเล่นกันดีกว่า ตัวใหม่มาแน่นอน อืม ก็ช่วงนึงซะหน่อย ว้าวอัปเดตนี้มีอะไรบ้าง อัปเดตก่อนไม่มีอะไรเลย เพิ่มแค่พ่อมดเข้ามา อ้าวเข้ามาแมปก็แหลกเหมือนเดิมเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บยังไม่โหลดเลยนะเว้ย ไก่แล้ว เฮ้ย ว้าวเด็กเกียว เด็กเกียวเอา ว่า ชนะเฉย ชนะเฉย ชนะหรือแตกวะ ทำไมแตกคนแรกเลยวะ อืมทุกคนรอดจะเป็นตัวคนเดียว <coughs> เสียงแหบและ ก็ได้เรียนรู้จากคลิปก่อนว่าเสียงแหบขี้เกียจไปภาคเนาะ ขี้เกียจไปภาค รออีกสามสิบห้าวิ เต็มท่าอะไรวะ ไข่ไปเจสันไม่กลัวหรอกใครจะไปกลัวเจสันวะ เจสันนูบ <coughs> ไหนเจสัน เจสันอยู่ไหน จริงๆตอนนี้มันโกงนะแต่เออปอดไม่ชอบที่หน้ามันเลยโดนเนื้อหนักเลย ไม่รู้ว่าเรื่องราวของมันก็คือโดนบทไม่ชอบขี้หน้าแล้วก็โดนเนื้อ ดูเจสันนี่นั่นไง ฮัลโหล อ้าวเจสันเป็นมิตรเหรอ โดนกดผิดนะ เออ ไม่ฟันคนนะ นี่มันเล่นเป็นวะเนี่ย ขาให้โดนฟัน มันน่าปล่อยอ่อนให้มันเลย เจสันกากจังวะ ไม่ทำอะไรเลย มันโดนต่อยวะ อืม ตอนแรกจะเล่นมีสุขนะเลเวลเยอะกว่าเพื่อนเลย แต่อ่อนให้มันน้อยไปต่อยฆาตกรแล้วนะ เล่นสตอเกตเยอะ นี่จะตัดเหลือประมาณสิบห้านาทีนะ เอาจริงๆมันก็นานอยู่นะตัดสิบห้านาที มันมีเท่านี้กันทั้งหมดเลยเหรอ เฮ้ย มันมีทั้งนี้สิบสิบคนเลยมันพอดีแซมนี่ เจสันดีกว่า ไม่กลัวเจสันเว้ยแต่มันจะตาดีกว่าเพื่อนก็ตามเลย เฮ้ยปอซี่โคล่า เจสัน เจสันก็อยู่ไหน หวาน เอาเครื่องแล้วกันบ๊อบซี่โคล่า นี่ไงสิ่งที่ฉันต้องการ สู้กับเจสัน ต้องหนีกันบ้างเถอะ จิ๊บ เออวางระเบิดไว้เลยเพื่อน ปัง ปังนี่แหละ ของช่วยเหลือ โอ้เจสันเหอะ เฮ้ยขี้เกียจตัดภาพว่ะ อืม คลิปนี้เสร็จกูต้องไปนอนกินน้ำแล้วมั้งไอ้เหี้ย เสียงยังแหบเหมือนเดิม เบียวแซม พวกเรากลุ่มเบียวแซม เพลงแซมร้อย เคจี เบียวแซม บิวแซม ฮะ ตอนนี้ตาเอ้า มันไม่ใช่เรา มาเราจะสู้ไปข้างใต้ โอเค นี่เอาทีนี้แหละ